ศิวิไลซ์จะบังเกิดในสยาม ตอน ทุกข์ ตื่นเถิดชาวไทย และแลวิกฤตที่รุมเร้ารอบด้าน เนื่องจากความโลภ ของใครบางคน แสวงหาอำนาจ เพื่อสนองความโลภ แสวงหาผลกำไร จากการทำธุรกิจการเมือง ทำให้คนไทยใฝ่ฝันอยากมั่งอยากมี อยากร่ำอยากรวย ด้วยการแสวงกำไรสูงสุด ไม่สนใจวิธีการว่าถูกต้องเหมาะสมดีงามหรือไม่ ทำสำเร็จแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำเติม เยาะเย้ยผู้อื่นว่าโง่ว่าควาย สังคมไทยจึงกลายเป็นสังคมที่แตกแยก ที่เต็มไปด้วยคนแล้งน้ำใจ ทุจริตคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะใครบางคนช่อฉน กลไกบางคนก็ช่อฉน แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เพราะนักการเมืองความสามารถต่ำ บ้านเมืองจึงเละแตก เสื่อมต่ำลงทุกวัน แก้ปัญหาแบบไทยๆด้วยรัฐประหาร ทำแท้งกฎหมาย ปล้นชาติ ฆ่าคนวางเพลิง ไม่ผิดกฎหมาย หากสามารถนำสืบได้ว่าเป็นมาจากแรงจูงใจ ทางการเมือง ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนของสังคมไทย การเมืองไทยทำให้สภาทาสและรัฐบาลหุ่นเชิดหมดความชอบธรรม บวกสารพัดโครงการ ที่ถูกกล่าวหาว่ากู้มากินกู้มาโกง บวกกับกองกำลังนิรนามที่ออกมาเข่นฆ่าสังหารประชาชน ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูทางการเมือง นักกินเมืองสิ้นอำนาจชั่วคราว อำนาจเบ็ดเสร็จติดขาดจะแก้ปัญหาที่ยังรากฝังลึกมานาน10 ปีได้หรือไม่ เมื่อรัฐบาลเพราะการผ่านพ้นไป นักกินเมืองจะกลับมาใหม่ หรือสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทย หายนะ เมื่อทุนสามานเทคโอเวอร์ประเทศไทย การเมืองเสื่อม รัฐบาลหุ่นเชิด กู้มาโกง รัฐมนตรีดีแต่ปาก สภาทาสเผด็จการรัฐสภา กลไกรัฐเสื่อม ตำรวจได้ดีเพราะพี่ให้ รัฐตำรวจอัศวินพยอง กลับสู่สังคมไทยเป็นคำรบสอง DSI คือหุ่นเชิด หุ่นยนต์ องค์กรอิสระ ไม่กล้าใช้ เศรษฐกิจเสื่อม เศรษฐกิจซบเซา กระตุ้นอย่างไรก็ไม่ฟื้น มีแต่ทรงกับทรุด ข้าวของแพงสวนทางรายได้ที่ลดลง แพงทั้งแผ่นดิน เพราะกองทุนเก็งกำไรปั่นราคาน้ำมัน ผลักดันต้นทุนการผลิต ค่าครองชีพให้สูงขึ้นสวนทางรายได้ กำไรของประชาชนส่วนใหญ่ที่ลดต่ำลง เนื่องจากประชาชนประหยัด ระมัดระวังค่าใช้จ่ายเพราะหนี้ท่วมหัว ฟองสบู่กินสินค้าเกษตรแตก ทำให้รายได้ลดลงสวนทางค่าครองชีพ ภาคส่งออกเดี้ยง เศรษฐกิจของอเมริกายุโรป คู่ค้าสำคัญยังไม่ฟื้น เศรษฐกิจจีนความหวังใหม่ก็ชะลอตัว รัฐบาลหนี้ท่วม ชาติสุ่มเสี่ยงที่จะล่มจม แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะนโยบายประชานิยมสุดขั้ว ลดรายได้เพิ่มการใช้จ่าย แล้วซุกหนี้ไว้ใต้พรม เพื่อก่อหนี้เพิ่ม สังคมเสื่อม ทุกวันนี้สังคมแตกแยก สังคมเหลื่อมล้ำ ไพร่อำมาตย์เมืองกรุง ชนบทโกรยจน ศีลธรรมเสื่อม อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง ใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหา นับหน้าถือตากันที่ยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์ สรึงคาร เด็กใจแตกไร้ชาติไร้ศาสนาธรรม การศึกษาล้มเหลว คนไทยไม่ขวนขวายหาความรู้ คิดเองไม่เป็น สิ่งแวดล้อมเสื่อมตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมเสื่อมด้วยน้ำมือมนุษย์ เหตุสมุทัย เหตุแห่งปัญญา โลกถูกตัณหาชักนำไป โลกถูกตัณหาฉุดดึงไปรอบๆ สัตว์โลกทั้งหลาย ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งสิ่งเดียว สิ่งนั้นนั่นแหละคือตัณหา ความดับด้วยความจางคลายโดยไม่เหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา ทั้งหลายด้วยประการทั้งปวง นั่นคือที่สุดแห่งทุกข์ ทุกวันนี้ตัณหาปกครองโลก เมื่อก้าวเข้าสู่ยุคทุนนิยมสุดขั้ว เศรษฐกิจก็มีแต่ทรงกับทรุดเพราะความโลภ ทุกคนต่างมุ่งแสวงกำไรสูงสุด สุดท้ายความโลภก็กัดกร่อนกลืนกินทำลายตนเอง โลกกำลังจะพังเพราะความโลภ ต้องเปิดใจให้กว้างเข้าไว้ การเมืองในระบบประชาธิปไตยนั้น ถือว่าเป็นอำนาจธิปไตยเป็นของประชาชน นักการเมืองคือผู้แทนปวงชน ทำหน้าที่เป็นตัวแทน เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน ที่เลือกตนเข้าไปสู่สภา เป็นการเมืองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน แต่การเมืองยุคปัจจุบันนั้น นักธุรกิจพากันตบเท้า ตาหน้ากันก้าวเข้าสู่ถนนสายการเมือง เพราะมองการเมืองเป็นช่องทางธุรกิจ ได้ทั้งเงินทั้งกล่อง เลือกตั้งแต่ละครั้ง ควักเศษตังออกจากกระเป๋า ครั้งละ 10-20 ล้านบาทแทบไม่เสียดาย ชนะแล้วก็ต้องหาทางถอนทุนคืน และต่อด้วยการแสวงกำไรสูงสุด จากการทุจริตคอร์รัปชัน กินสินบาทคาดสินบนลืมบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบในการเป็นตัวแทน ของพี่น้องประชาชนไปเสียสิ้น บ้านเมืองจึงตกต่ำ สับสนวุ่นวายเพราะความโลภ มัวเมาลุ่มหลงในอำนาจลาภยศของนักการเมือง ข้าราชการคือข้าของแผ่นดิน ประชาชนเสียภาษีให้กับรัฐ แล้วรัฐก็นำภาษีเงินที่ได้จากประชาชน มาจ่ายค่าจ้างให้กับข้าราชการทำงานเพื่อแผ่นดิน เพื่อพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนตามบทบาทหน้าที่แห่งตน ว่าสวมบทบาทอะไรอยู่ ทหาร ตำรวจ ครู อัยการ ผู้พิพากษาเป็นต้น แต่กลับมีข้าราชการทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อย บางส่วนหลงลืม ละเลย บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งตน ทำงานรับใช้นายทุน นักการเมือง บ้านเมืองจึงตกต่ำสับสนวุ่นวาย เพราะข้าราชการที่ทำตน เป็นสุนัขรับใช้นายนักการเมือง เศรษฐกิจเสื่อม เพราะต่างคนต่างมุ่งแสวงกำไรสูงสุด การทำให้เงินออมไม่เท่ากับเงินลงทุน เงินออมถูกนำไปใช้ในการเก็งกำไร ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ปั่นราคาสินทรัพย์ให้พุ่งสูง เทคโนโลยีทำให้ต้นทุนต่ำลง แต่กองทุนเก็งกำไรผนวกกับความโลภทำให้ต้นทุนด้านพลังพุ่งสูง กำไรที่ผู้ประกอบการต้องการก็พุ่งทะยาน ราคาสินค้าจึงพุ่งสูงเพราะต้นทุนด้านพลังงาน วัตถุดิบและกำไรที่ต้องการ สินค้ายิ่งแพง ความสามารถที่จะซื้อสินค้าของผู้บริโภคยิ่งลดต่ำลง ความต้องการทะยานอยากครอบงำ จึงต้องกู้หนี้ยืมสิน สุดท้ายก็จมอยู่ในกองหนี้ กำลังซื้อลดต่ำลง เพราะไม่อาจก่อหนี้เพิ่มเติมอีกได้ สินค้าเริ่มล้นตลาด ผู้ผลิตต้องปรับลดกำลังการผลิต ลดชั่วโมงการทำงาน แต่ต่อด้วยการปลดคนออกจากคน เศรษฐกิจแย่เพราะเงินเฟ้อสูง ว่างงานสูง ซึ่งประเทศไทยตัวเลขการว่างงานในระบบอยู่ในระดับต่ำ แต่ประสบปัญหาค่าครองชีพ พุ่งทะยานแซง สวนทางรายได้ ทำให้หนี้ท่วมหัวกำลังซื้อหดตัว สังคมเสื่อมเพราะคนไร้ศีลธรรม ลืมรากเหง้าของตนเอง สังคมไทยล้มเหลวในทุกๆด้าน พ่อแม่ปล่อยปละละเลยลูก ปล่อยให้ลูกโตมากับบทละครน้ำเน่า ตบตีกันไปวันๆ ไม่ทำมาหากิน ตั้งหน้าตั้งแต่แย่งผัวเศรษฐีมีเมีย แล้วก็มาเป็นของตัวเอง การศึกษาล้มเหลวในการปลูกฝังทัศนคติ ให้คนไทยใฝ่หาความรู้ คิดได้คิดเป็น ศาสนาล้มเหลวในการปลูกฝังศีลธรรม สังคมล้มเหลวในการหล่อหลอมคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียว และให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิ่งแวดล้อมเสื่อมเพราะมนุษย์มุ่งเอาชนะธรรมชาติ อย่างที่สามนิโรธ คือหนทางเยียวยาแก้ไข สารพัดม็อบที่เกิดขึ้น สะท้อนภาพปัญหา ได้เวลายกเครื่องประเทศไทยกันอีกครั้ง เพื่อนำศีลธรรมกลับคืนมา ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคม สร้างเสถียรภาพทางการเมืองสังคมและเศรษฐกิจ ในปี 2475 คณะราษฎร ทหารและปัญญาชนหัวนอก ร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย จากนั้นสองกลุ่มอำนาจ กลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่ ก็แย่งชิงอำนาจกัน โดยที่ประชาชนตาดำๆ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอันใด ปี 2549 หลังการรัฐประหาร ประชาชนคนรากหญ้าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในนาม คนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย คนต่างจังหวัดลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อให้อดีตนายกทักษิณกลับเข้าสู่อำนาจอีกครั้ง เพราะนโยบายของประชานิยมช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างโอกาส ระหว่างเม็ดเงินมากมายมหาศาล ใส่มือประชาชน คนยากคนจน การต่อสู้ความขัดแย้ง ระหว่างคนไทยด้วยกันเองจึงปะทุขึ้น ปีพุทธศักราช 2556 สารพัดม็อบเรียกร้องรัฐบาลแก้ปัญหา นายกรัฐมนตรีลอยไปลอยมา ผลักภาระให้พ้นตัว รับชอบไม่รับผิด ประชานิยมสุดขั้วนำมาซึ่งหายนะ เมื่อทุนสามานย่ามใจลักกลับคนไทยทั้งประเทศ เสียงเรียกร้องปฏิรูปยกเครื่องประเทศไทยเริ่มดังขึ้น ปรองดองต้องนิรโทษยกเข่ง ทำให้คนไทยเกือบทั้งประเทศเห็นพ้องต้องกัน ประสานเสียงรับไม่ได้ กับกฎหมายระยำเช่นนี้ คนไทยรับไม่ได้กับกฎหมายย้อนยุค ออกป้ายอาญาสิทธิ์ให้คนที่ปล้นชาติฆ่าคนตาย เผาบ้านเผาเมือง จากแรงจูงใจทางการเมือง หรือเป็นนักการเมืองไม่ต้องรับผิดชอบ someone can do no wrong บ้าไปแล้ว กับหมดยุคหมดสมัยไป โจรปล้นบ้านกำลังจะฆ่าชิงทรัพย์คนในบ้านของเรา แต่เรากลับบ้านมาประสบเหตุก่อน จึงช่วยเหลือคนในบ้านได้ทันการ คนในบ้านยังไม่ทันถูกฆ่า ทรัพย์สินยังไม่ทันถูกปล้นชิงเอาไป เราอาจปล่อยให้โจรเดินลอยหน้าลอยตาออกไปจากบ้านเรา โดยไม่แจ้งความไม่สืบสาวเอาเรื่อง เอาผิดกับฆาตกรใจโหดนั้นได้ แต่ในนั้นความผิดได้เกิดขึ้นแล้ว โจรที่เกือบจะเป็นฆาตกรใจโหด มีความผิดติดตัว แล้วในข้อหาบุกรุกและพยายามฆ่า 9 ธันวาคม ปี 2556 กปปส.ประกาศตนเป็นผู้รับมอบอำนาจจากประชาชน เรียกคืนอำนาจอธิปไตย ของประชาชนกลับสู่มือประชาชน เพื่อปฏิวัติประชาชนด้วยเสียงนกหวีด เพื่อขอนายกพระราชทานตามมาตรา 3 และ 9 มาปฏิรูปยกเครื่องประเทศไทยใหม่ สุญญากาศทางการเมืองคือปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จหรือล้มเหลว วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 คสช.ประกาศคืนความสุขให้คนไทย ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เว้นวรรคประชาธิปไตยสักปีครึ่ง แก้กติกาใหม่ สร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้น อย่างที่ 4 มรรคคาสู่ความสำเร็จ ม็อบคนกรุงคนเมืองนั้น ทำได้แค่ล้มรัฐบาล แต่ถ้าคนไทยทั้งชาติ ต่างเห็นพ้องต้องกัน เรียกร้องในสิ่งเดียวกัน คือการยกเครื่องประเทศไทย ปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ในทุกๆมิติ นำศีลธรรมกลับคืนมาสู่สังคมการเมืองไทย ยกเครื่องการศึกษาใหม่ ให้คนไทยรักการค้นคว้าหาความรู้ คิดเองได้ คิดเองเป็น คิดเองถูกต้อง ไม่ใช่รอให้นักการเมือง หรือฝ่ายปกครองมาป้อนโปรแกรมให้ ฝรั่งบอกอะไรสอนอะไร ก็รู้จักคิดว่าอันไหนดีอันไหนถูก สามารถปรับใช้ให้เหมาะสมกับวิถีความเป็นไทยได้ สามารถประเทศไทยก็จะกลับสู่หนทางแห่งความเจริญก้าวหน้าได้อีกครั้งหนึ่ง คนไทยต้องคิดเอง คิดเองเป็น คิดเองได้ พึ่งพาตนเองได้ และมีศีลธรรมประจำใจด้วย นั่นคือการล้างพิษประชานิยม นี่ท่วมหัวทั้งรัฐบาล และประชาชน คืนสู่วิถีแห่งความพอเพียง กระจายอำนาจงบประมาณรายได้ความเจริญ ความสมดุลระหว่างกรุง เมือง ชนบท รวย กลาง จน นายจ้าง ผู้บริหาร และลูกน้อง เป็นต้น